พลตรีบุญยฤทธิ์เกษตรเวทินผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด พร้อมด้วยสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขามณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด กำลังพลจิตอาสาพระราชทานเสนารักษ์เดินเท้าโรงพยาบาลค่ายเมงรายมหาราชชุดบรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด เข้าเยี่ยมบ้านของจ่าสิบเอกหญิงประภาพิษคำตาค่ะกำลังพลในสังกัดโรงพยาบาลค่ายเมงรายมหาราชซึ่งบ้านของท่านนี้นะคะได้รับผลกระทบจากอุทกภัยที่ผ่านมาที่บ้านพักในตำบลเวียงเทิงอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายค่ะก็ได้ไปมอบถุงยางชีพพร้อมกับกล่าวให้กำลังใจและร่วมกันทำความสะอาดฟื้นฟูบ้านของกำลังพลที่ได้รับความเสียหายนอกจากนี้นะคะก็ได้ลงพื้นที่พบปะประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยทั้งตำบลเวียงเทิงและตำบลตับเต่าอำเภอเทิงพร้อมนำถุงยางชีพ สี่ร้อย ชุดเครื่องซักผ้าและพัดลมอีกจำนวนหนึ่งเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ลดภาระค่าใช้จ่ายและช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นค่ะ ต่อเนื่องกันนะคะที่กำลังพลของหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากและหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบเอ็ด กองกำลังผาเมืองร่วมกับเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอดจนผู้นำชุมชนเป็นสะพานบุญร่วมนำถุงยางชีพน้ำดื่มและข้าวสารอาหารแห้งที่ได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนไปมอบให้กับผู้ป่วยติดเตียงและผู้พิการ สิบแปด รายค่ะในพื้นที่บ้านห้วยซ่านหมู่เจ็ดตำบลท่าข้ามอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายซึ่งจุดนี้ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยและดินโคลนถล่มเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนหลังจากสิ่งของภายในบ้านนั้นได้รับความเสียหายส่วนหนึ่งนะคะจังหวัดเชียงรายนั้นได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในครั้งนี้ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ สิงหาคมเป็นต้นมาจนถึงต้นเดือนกันยายนค่ะมีพื้นที่เสียหาย สิบแปด อำเภอ หนึ่งร้อยหก ตำบล เก้าร้อยยี่สิบห้า หมู่บ้านบางส่วนในเขตเทศบาลนครเชียงราย ยี่สิบเจ็ด ชุมชนซึ่งอำเภอเวียงแก่นนั้นเป็นหนึ่งในสี่อำเภอที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยครั้งนี้รุนแรงรวมไปถึงอำเภอเทิงอำเภอพญาเมงรายและอำเภอขุนตาลด้วยค่ะ ขณะที่กองทัพบกโดยช่องห้ารวมใจช่วยภัยพิบัติส่งความห่วงใยส่งน้ำใจผ่านททบห้าให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยการบริจาคข้าวสารอาหารแห้งและน้ำดื่มได้ที่ททบห้าถนนพหลโยธินสนามเป้าทุกวันในวันเวลาราชการค่ะหรือร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาติจำกัดมหาชนชื่อบัญชีททบร่วมใจช่วยเหลือภัยพิบัติเลขที่บัญชีที่อยู่บนหน้าจอนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด หก เก้า แปด สอง โดยสามารถร่วมบริจาคได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปค่ะ